สองสิ่งนี้นะคะจะทำให้บอนสีของเรางามเร็วค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าเก็บไว้ในที่ร่มเนี่ยเราจะเก็บได้ 3 เดือน แต่ถ้าเราเก็บในตู้เย็นเนี่ยเราเก็บได้นานถึง 6 เดือนเลยทีเดียวค่ะ ดูนะคะนี่จะเห็นมดกับเพลี้ยยั้วเยี้ยเลยค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นได้เลยค่ะ เป็นการกำจัดมดและเพลี้ยและแมลงต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ
LadyBanna
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้นะคะ มาพบกับพี่แรมมี่เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาทำอีกสูตรหนึ่งค่ะ สูตรนี้นะคะดีมากเลยนะ สูตรนี้กำจัดเพลี้ยกำจัดมดตัวเล็กกำจัดหนอนแมลงได้ค่ะ ที่สำคัญนะยังช่วยเรื่องการป้องกันโรคใบหงิกใบงอใบด่างใบดำค่ะ แถมยังบำรุงให้พืชผักของเรางามเร็วด้วยนะ ใช้กับบอนสีบอนสีงามเร็ว ใช้กับไม้ดอกไม้ประดับไม้ดอกไม้ประดับงามเร็วค่ะ แถมยังปลอดจากสารเคมีด้วยนะ วัสดุของเรานะคะ มีเพียงแค่ 2 สิ่งค่ะ 2 สิ่งนี้นะคะจะทำให้บอนสีของเรางามเร็วค่ะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นนี่ค่ะ กาแฟดำค่ะ ในกาแฟดำเนี่ยเขาจะมีคาเฟอีนค่ะ สามารถยับยั้งแล้วก็ป้องกันการเจริญเติบโตของเพลี้ยได้ค่ะ เพราะว่าในคาเฟอีนเนี่ยเขาจะทำให้ระบบหัวใจของศัตรูพืชล้มเหลวได้ค่ะ เมื่อเราฉีดเข้าไปแล้วนะคะ ไปโดนตัวเพลี้ยนะคะ แมลงต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือตายลงได้เลยนะคะเพื่อนๆ ต่อมาค่ะก็จะเป็นนมเปรี้ยวค่ะ ในนมเปรี้ยวนี้นะคะ ก็จะช่วยเรื่องของการสลายสารอินทรีย์วัตถุในดินให้เล็กลงได้ค่ะ แถมยังบำรุงพืชผักของเราให้งามเร็วได้นะ เมื่อนำสองสิ่งนี้มารวมกันนะคะ ก็จะสามารถกำจัดเพลี้ย มด แมลงศัตรูพืชตัวเล็กๆให้ตายได้ค่ะ วิธีทำนะก็ทำไม่ยากค่ะ วิธีทำนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะเตรียมน้ำร้อนมาครึ่งแก้วค่ะ แล้วเราก็ใช้กาแฟดำนะคะ ประมาณ 4 ช้อนค่ะเพื่อนๆ เราก็ใช้ช้อนแกงนะคะ ตักลงมาค่ะ 1 2 3 4 4 ช้อนค่ะ แล้วเราก็ละลายให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ แล้วเราก็จะนำมาผสมกับนมเปรี้ยวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะ แล้วเราก็นำนมเปรี้ยวค่ะ มาผสมร่วมกันได้เลยนะ กาแฟที่เรานำมาผสมกับน้ำร้อนเนี่ยค่ะ เขาจะละลายได้เร็วค่ะ แล้วเราก็เทนมเปรี้ยวลงไปก่อนนะคะ นมเปรี้ยวที่เราใช้นะคะ เราก็ใช้เพียงแค่ 1 ขวดก็พอค่ะ นี่เทลงไปเลยค่ะ ต่อมาก็เทกาแฟที่เราผสมแล้วนะคะ เทลงไปได้เลยนะ นี่ค่ะ เราก็จะค่อยๆเทค่ะ ค่ะ เมื่อเทแล้วนะคะ เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปหมักใส่ขวดไว้นะคะ เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ 1 คืนค่ะ เราถึงจะนำมาใช้ค่ะ เพราะว่าการหมักเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างนี้เข้ากันดีๆค่ะ แล้วเราก็จะนำไปฉีดพ่นนะคะ อันนี้จะทำให้มดหนอนแมลงตายได้เลยนะ ขวดที่เราเลือกใช้ในการหมักนะคะ ก็จะเป็นขวดที่หนาหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นค่ะเขย่าขวดก่อนค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ 1 คืนค่ะ หมักไว้ 1 คืนค่ะ อัตราการใช้นะคะ เราจะใช้ 3 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1 ลิตรค่ะ เพื่อนๆก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ตามขนาดที่ต้องการเลยนะคะ วิธีการใช้เนี่ยก่อนใช้เลย เราจะต้องเขย่าขวดให้เข้าก่อนค่ะ เมื่อเขย่าขวดเสร็จแล้วเราก็ตวงได้ตามสัดส่วนเลยนะคะ เมื่อเราใช้ไม่หมดนะคะ เราก็สามารถเก็บไว้ในที่ร่มได้นะ ถ้าเก็บไว้ในที่ร่มเนี่ยเราจะเก็บได้ 3 เดือน แต่ถ้าเราเก็บในตู้เย็นเนี่ยเราเก็บได้นานถึง 6 เดือนเลยทีเดียวค่ะ เสร็จแล้วเราก็เขย่าขวดให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าสังเกตดีๆนะคะ ว่าใต้ใบของเราเนี่ยจะมีอะไรผิดปกติไหมนี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเปิดมาดูด้านหลังนะคะ นี่เห็นมดเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็จะมีเพลี้ยเยอะมากๆค่ะ ตัวนี้นะเขาจะค่อยๆไปดูดซึมเอาน้ำเลี้ยงที่ใต้ใบนะคะ จะทำให้ใบของบอนเนี่ยจะไม่สวยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการฉีดพ่นได้เลยค่ะ เราทำการฉีดพ่นที่ใต้ใบได้เลยนะ แล้วเราก็ฉีดให้ชุ่มๆค่ะ ฉีดให้เปียกเลยนะคะ มาดูใบที่2ค่ะ ใบที่2นะคะ นี่เลยเพื่อนๆ เมื่อพลิกเข้ามาดูนะคะ นี่จะเห็นมดกับเพลี้ยยั่วเยี้ยเลยค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นการกำจัดมดและเพลี้ยในตัวนะคะ ตัวนี้จะดีมากเลยนะ เพื่อนๆก็ทดลองทำแล้วก็นำไปใช้กันดูนะคะ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะคะ ที่ต้นของบอนเนี่ย ถ้าเขาได้เกาะ1ใบแล้วนะคะ ส่วนมากเลยนะคะ ก็จะมีใบที่2ที่3ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องพลิกดูใต้ใบทุกใบเลยนะคะ แล้วก็ทำการฉีดพ่นได้เลยค่ะ เมื่อเราฉีดพ่นที่ใต้ใบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องฉีดที่โคนต้นด้วยนะ เพื่อเป็นการกำจัดมดหนอนแมลงที่จะมาพานำขึ้นไปใบบอนของเรานะคะ เราก็ต้องกำจัดจุดนี้ก่อนเลยค่ะ การฉีดพ่นนะคะ เราจะฉีดพ่นได้ในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเท่านั้นนะคะ จะมี2ช่วงค่ะ เพื่อนๆถามเข้ามาว่าพี่แรมจ๋าเราฉีดช่วงไหนได้คะ ก็คือจะเป็นช่วงเช้าค่ะ ช่วงเช้าเนี่ยคือก่อน7โมงเช้าค่ะ ถ้าเป็นช่วงเย็นนะคะ ก็คือหลัง5โมงครึ่งนะคะ ไปถึง6โมงเย็นค่ะ อันนี้จะฉีดพ่นได้เลยนะ จะเป็นการกำจัดมดและเพลี้ยและแมลงต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้าเป็นบอนสีนะคะ ให้เราสังเกตที่ใบของบอนนะคะ ถ้าหากว่าใบของบอนเราไม่ค่อยกางหรือว่ากางไม่เต็มที่นะคะ แสดงว่าเขามีปัญหาแล้วค่ะ มีปัญหาที่ตรงบริเวณโคนต้นนะคะ แล้วก็มีที่ใบค่ะ ส่วนมากที่เจอนะคะจะเป็นมดค่ะ มดจะนำพาเพลี้ยมาค่ะ แล้วก็พลิกใต้ใบนะคะ ฉีดพ่นให้ครอบคลุมเลยค่ะ ฉีดพ่นทั้งกระถางเลยค่ะ อันนี้จะเป็นการป้องกันและกำจัดได้ดีเลยค่ะ กระถางนี้นะคะ ชื่อว่านกกระทาค่ะ นกกระทากระถางนี้นะคะ เขาทิ้งใบไปแล้วรอบนึงนะ แล้วเราก็มาพลิกฟื้นของเขานะคะ แบบว่าเราก็กู้ชีพของเขาขึ้นมาได้ค่ะ แล้วเราก็มาดูอีกทีนะเนี่ย มดและเพลี้ยเยอะเลยค่ะ แล้วเราก็นำสิ่งนี้นะคะ มาฉีดพ่นที่บริเวณกระถางได้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นการกำจัดมดเพลี้ยไปในตัวค่ะ แล้วนกกระทาของเรานะคะ ก็จะสวยงามค่ะ เพื่อนๆจ๋าเราว่านกกระทาเนี่ยก็สวยๆเนาะนกกระทาเนี่ยถึงแม้ว่าราคาเขาจะไม่ดีนะแต่ว่าเราว่าเสน่ห์ของเขาเนี่ยสวยทีเดียวค่ะไม่แพ้บอนสีต้นอื่นนะนกกระทาเนี่ยเขาเลี้ยงง่ายแล้วก็โตเร็วด้วยค่ะที่สำคัญนะเขาแพร่ได้เร็วมากเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าบอนสีของเราต้นนี้ชื่อว่าชายชนค่ะเราก็ได้นำน้องชายชนออกมาจากตู้อบได้นานประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วค่ะตอนนี้เราก็ทำการเลี้ยงนอกตู้ค่ะตอนนี้เราประสบปัญหาค่ะก็คือจะมีมดมาเกาะที่ต้นบอนของเราค่ะเราก็ใช้สิ่งนี้นะคะฉีดพ่นเป็นการป้องกันและก็บำรุงไปในตัวเลยค่ะอันนี้ก็เป็นกระถางที่มีชื่อว่าน้องชายชนเหมือนกันค่ะกระถางนี้นะคะส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีใบป้ายสีแดงค่ะพอมาใบนี้นะคะใบสุดท้ายเนี่ยก็คือเขาจะมีใบแบบอมชมพูมาเลยค่ะเพื่อนๆกระถางนี้ก็เหมือนกันนะกระถางนี้นะคะเขาจะไม่ค่อยป้ายแดงมาค่ะแต่ว่าเมื่อเวลาที่เขาทอดใบออกมาใหม่เนี่ยก็คือตรงกลางใบนะคะเขาจะเป็นสีชมพูเรื่อยๆสวยไม่แพ้แบบอื่นเลยค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นบ้านเสน่ห์จันทร์ค่ะแล้วก็ใช้ฉีดพ่นไปเลยนะ คทาเงินคทาทองค่ะตอนนี้ก็กำลังออกดอกค่ะแล้วก็ฉีดพ่นลงไปได้เลยค่ะใช้ได้กับพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดเลยค่ะหรือว่าจะเป็นผลไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นส้มเป็นมะม่วงเป็นมะนาวนะคะเราก็สามารถนำไปฉีดพ่นบริเวณที่ใบหรือว่าบริเวณที่โคนต้นได้เลยค่ะตรงไหนที่มีเพลี้ยมีมดหรือว่าแมลงนะคะเราก็สามารถนำไปฉีดพ่นได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะถ้าชื่นชอบนะคะอย่าลืมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะและกด Subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพี่แรมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ